วัสดีค่ะ พี่โจนะคะ วันนี้นะคะพี่โจก็จะพาพวกเราเนี่ยมาท่องคำศัพท์ด้วยกันนะคะ วันนี้วันที่ สี่สิบสาม แล้วเนาะ เป้าหมายของเราเหมือนเดิมค่ะ เรามีเป้าหมายคำศัพท์ของเราเนี่ยก็คือเราต้องท่องได้ทั้งหมด สามพัน คำนะ แล้วก็ตามด้วยกริยา สาม ช่องที่เปลี่ยนรูปนะคะ อย่างเช่น go went gone do did done พวกเนี้ยคือคำศัพท์ที่เปลี่ยนรูปนะคะคำศัพท์ทั้งหมดที่เราท่องเนี่ยพี่จะรวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ ก็คืออังกฤษคำศัพท์ สามพัน คำเนาะ เล่มละ สองร้อยห้าสิบ บาท สอนฟรีนะคะ ก็คือฟังได้ใน YouTube ช่องนี้เลยนะคะ ฟังก่อนนอนเนาะ หรือจะฟังตอนที่เรา relax นะคะ เดินทางหรือตอนทำงานก็ได้นะคะอ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คำศัพท์วันที่ สี่สิบสาม medium medium ปานกลาง M E D I U M medium medium ปานกลาง coincide coincide ตรงกัน C O I N C I D E coincide coincide ตรงกัน violation violation การละเมิด V I O L A T I O N violation violation การละเมิด device device อุปกรณ์ D E V I C E device device อุปกรณ์ insight insight ข้อมูลเชิงลึก I N S I G H T insight insight ข้อมูลเชิงลึก refine refine ปรับแต่ง R E F I N E refine refine ปรับแต่ง devoted devoted ทุ่มเท D E V O T E D devoted devoted ทุ่มเท team team ทีมงานนะคะ T E A M team คำต่อไปนะคะ overlap โทษนะคะ overlap ทับซ้อนกัน O V E R L A P overlap overlap ทับซ้อนกัน attain attain บรรลุ A T T A I N E D attained attained บรรลุ restraint restraint ความยับยั้งชั่งใจ R E S T R A I N T restraint ความยับยั้งชั่งใจ inherent inherent โดยธรรมชาติ I N H E R E N T inherent inherent โดยธรรมชาติ route route เส้นทาง R O U T E route route เส้นทาง protocol protocol มาตรการ P R O T O C O L protocol protocol มาตรการ found founded พบ อันนี้เขียนตกไปนะคะ found it นะคะ found it found it พบนะคะ F O U N D E D found it found it พบ อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะคือรอบนี้เนี่ยตัวเองลองหลับตาเนาะ ถ้าเกิดว่ากำลังนอนอยู่บนเตียงนะคะ หลับตานะคะ แล้วก็จำนะ หลับตาแล้วก็จำอ่ะ medium medium ปานกลาง coincide coincide ตรงกัน violation violation การละเมิด device device อุปกรณ์ insight insight ข้อมูลเชิงลึก refine refine ปรับแต่ง devoted devoted ทุ่มเท team team ทีมงาน overlap overlap ทับซ้อนกัน Attain attain บรรลุ restraint restraint ความยับยั้งชั่งใจ inherent inherent โดยธรรมชาติ route route เส้นทาง protocol protocol มาตรการ founded founded พบ อ่ะทีนี้นะคะ ลองหลับตานะ เรามาเดาคำศัพท์กันค่ะ อ่ะตัวเองไม่ต้องดูจอนะคะ เรามาดูคำศัพท์กัน medium medium แปลว่าอะไรคะ อ่า ปานกลาง คำต่อไปค่ะ violation violation อ่าแปลว่าอะไรคะ violation การละเมิดนะคะ ต่อไปค่ะ devoted devoted แปลว่าอะไร devoted ทุ่มเทนะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ insight insight แปลว่าอะไร ข้อมูลเชิงลึกนะคะ สุดท้ายค่ะ restraint restraint แปลว่าอะไร restraint ความยับยั้งชั่งใจนะคะ โอเคเนาะ วันนี้นะคะเราก็ท่องศัพท์จบไปแล้วนะคะ ก็วันที่เท่าไหร่ วันที่ สี่สิบสอง ใช่ไหมเออวันที่ สี่สิบสาม สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสาม อ่า สี่สิบสาม แล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหลายวันเลยนะคะ ก็คือเราท่องจริงๆเนี่ย ถ้าเราท่องวันละ สิบ สิบห้า คำเนี่ย จะอยู่ที่ สองร้อย วัน <laughs> จะอยู่ สองร้อย วันนะ ถ้าเราฟัง อ่า สองสาม คลิปต่อวันเนี่ย ก็จะร่นเวลาเข้ามาหน่อยนะ โอเค เนาะ พี่โจขออนุญาตฝากหนังสือด้วยนะคะ หนังสือพี่โจเล่มนี้เลยนะคะ ก็คือถ้าใครแบบไม่สะดวกจดเองนะคะ ก็อุดหนุนหนังสือพี่โจได้นะคะ เล่มละ สองร้อยห้าสิบ บาทเนาะ สอนฟรีนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากค่ะ Good night ค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ